คุณพันธิดามูลประดับประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 12 พร้อมคณะร่วมให้การต้อนรับ นายแพทย์โสภณ เมฆธน ที่ปรึกษาและหัวหน้าคณะตรวจเยี่ยมมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา ณ วมินทราชินี และคณะในการติดตามผลการดำเนินงาน รับทราบปัญหาและวางแผนสนับสนุนการพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ ให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพ ณ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติใกล้ใต้ ตำบลไร่น้อย อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญเที่ยวงานสักการะศาลหลักเมือง ประเพณีของดีเมืองน้ำขุ่น จังหวัดอุบล ประจำปี 2566 ชมขบวนแห่ทั้ง 4 ตำบล และพิธีเปิดงานประกวดนางงามเมืองน้ำขุ่น กิจกรรมเวทีกลางของอำเภอทุกวัน การออกร้านขายสินค้าจากเอกชน สินค้าราคาถูก และการละเล่นสวนสนุกชุดใหญ่ ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำขุ่น ระหว่างวันที่ 13-19 กุมภาพันธ์ 2566 อุบลจัดทำร่างบันทึกข้อตกลงร่วมกัน MOU บ้านวัด โรงเรียน และส่วนราชการขับเคลื่อนพลังบวร 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 3 รอบ 36 พรรษา 8 มกราคม 2566 ณ ห้องประชุมพรหมวรราชชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี วันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 13:30 น.นายทัศพล เรืองสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี รับการประเมินคัดเลือกการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี 2565 สาขาบุคลากรสำนักงานกศน.จังหวัด กทม.กลุ่ม ศูนย์ส่วนกลาง ประเภทผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด กทม.ดีเด่น โดยมีนายวุฒิพล ทัพธานี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามสถาบันราชภัฏแก่วิทยาลัยครูทั่วประเทศเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2535 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญตราพระราชลัญจกรส่วนพระองค์เป็นตราประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 17:11 น.รับแจ้งจากศูนย์สั่งการ EMS 1669 อุบลราชธานี มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเอง สอยเข้าโรงเรียนอนุบาลอรุณจิต เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยจีตำเกาะเดชอุดม นำรถผบ.01 รถผบ.02 และรถสนับสนุนที่เกิดเหตุพร้อมอาสาสมัคร 6 นาย เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 ราย ชาย 1 ราย หญิง 1 ราย หญิงมีอาการบาดเจ็บจุกเสียดชายโครงด้านซ้ายและเข่าซ้ายถลอกเล็กน้อย ชายมีแผลถลอกตามร่างกาย เจ้าหน้าที่อาสาสมัครจึงได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บต่อไป วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 คนึงนิดคาเฟ่ ส.ยิ่งเจริญ และรีสอร์ทนาชมทุ่ง มอบข้าวกล่องจำนวน 100 กล่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โดยมีนายบุญยฤทธิ์สิงห์เรือง หัวหน้างานประชาสัมพันธ์รับมอบ คุณภาสกรเที่ยงภูลวงศ์มอบเงินจำนวน 5,000 บาท และคุณนิรันดร์ขำสาย อัยการจังหวัดยโสธร มอบเงินจำนวน 1,000 บาท เพื่อสมทบทุนซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โดยมีนางสาวทิพวรรณขาววงศ์เจ้าหน้าที่เผยแพร่และประชาสัมพันธ์รับมอบ เวลา 17 นาฬิการับแจ้งอุบัติเหตุ Ford Everest ชนเสาไฟฟ้าตรงข้ามปตท.สะพานใหม่ บาดเจ็บชาย 1 ราย เสาไฟฟ้าหักกระแสไฟฟ้าขัดข้อง เจ้าหน้าที่กำลังเข้าดำเนินการแก้ไข อุบลประเมินนักเรียนพระราชทานระดับมัธยมศึกษาตอนปลายขนาดกลางประจำปีการศึกษา 2566 เมื่อวันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 8:30 น.ณ หอประชุมอาคารนิรุบล โรงเรียนเทศบาล 1 บ้านโพกลาง ตำบลพิบูล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี นายชลธีอย่างตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานกล่าวต้อนรับคณะกรรมการประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัล